ซึ่งเมนูนี้ผมเชื่อว่านะครับใครต่อหลายคนนะฮะต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ ถือว่าชอบกันทุกคนเพราะว่า
พี่ก็ชอบมากเหมือนกันนะข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยนะคะเพราะว่า
อืม มัน
มันโอ้พูดแล้วก็กลืนน้ำลายไปด้วยนะเนี่ยเพราะว่าโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนด้วยมะม่วงก็เยอะด้วยแล้วเมืองไทยของเราข้าวก็มีมะม่วงก็มีนะคะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเมนูภูมิปัญญาที่มีการทำแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์โด่งดังมากๆและที่สำคัญตอนนี้ดังมากเลยใช่ไหมคะ
น้ำลายไหลไปด้วยนะฮะ ใช่ อืม ใช่ อืม ใช่ครับพี่กุ้ง ในส่วนของเพราะว่ามันดังมากเลยนะครับจนถึงกับที่ว่าเว็บไซต์นะครับ Taste Atlas นะครับยกให้ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับเป็นอันดับสองเมนูพุดดิ้งข้าวที่ดีที่สุดในโลกนะครับคาดหวังให้คนต่างชาติรู้จักและมียอดขายเพิ่มมากขึ้นครับโดยทางเว็บไซต์นะครับ Taste Atlas นะครับเป็นเว็บไซต์รวบรวมสูตรอาหารรีวิวและจัดอันดับความนิยมด้านอาหารทั่วโลกและล่าสุดนะครับได้มีการจัดอันดับของหวานจำพวกพุดดิ้ง ไรซ์พุดดิ้งนะครับที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกจำนวน ยี่สิบสาม อันดับครับซึ่งพุดดิ้งข้าวของเรานะครับก็คือของหวานที่ทำจากซึ่งพุดดิ้งข้าวนะครับคือของหวานที่ทำจากข้าวเป็นส่วนประกอบหลักครับปรากฏครับพี่กุ้งว่าในปีนี้นะฮะข้าวเหนียวมะม่วงของเรานะครับติดเทรนด์ด้วยนะครับซึ่งเขาได้มีการจัดอันดับนะครับว่าเป็นขนมหวานยอดนิยมของไทยที่มารับที่มักรับประทานกันทั่วโลกนะครับโดย
ค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงของเรานะครับติดอันดับพุดดิ้งข้าวที่ดีที่สุดเป็นอันดับสองของโลกครับโดยผู้สื่อข่าวนะครับอย่างตามที่ปรากฏนี้นะครับได้ลงพื้นที่ไปยังร้านข้าวเหนียวมะม่วงน้องอาร์ตครับซึ่งตั้งอยู่บริเวณข้างวัดฉือฉางอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับโดยพบว่านะครับมีลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับแวะเวียนกันมาซื้อข้าวเหนียวมะม่วงกันอย่างต่อเนื่องครับจากการพูดคุยกับพนักงานขายนะครับผู้สื่อข่าวก็ได้รับทราบมาว่านะครับส่วนใหญ่ชาวต่างชาติจะตามมาซื้อจากการรีวิวของเพจครับและเว็บไซต์ที่มีการแนะนำร้านต้องลองในหาดใหญ่นะครับ ซึ่งหลังจากนะครับที่ชาวต่างชาตินะครับได้เห็นข่าวจากเว็บไซต์ Taste Atlas นะครับยกให้ข้าวเหนียวมะม่วงเป็นอันดับสองนะครับเมนูพุดดิ้งข้าวที่ดีที่สุดในโลก ก็มีการเปิดเผยนะครับว่ารู้สึกดีใจและคิดว่าจะทำให้ชาวต่างชาติและทั่วโลกได้รู้จักเมนูนี้มากยิ่งขึ้นครับจากที่ขายดีอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมเขาก็ได้เปิดเผยว่าหลังจากนี้คิดว่าต้องขายดีเพิ่มขึ้นไปอีกครับเพราะต่างชาติต้องอยากมาลองชิมแน่นอนครับทั้งนี้เว็บไซต์ Taste Atlas นะครับระบุว่าการจัดอันดับของหวานดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมอาหารท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศครับสร้างความภาคภูมิใจในอาหารที่รังสรรค์ตามวัฒนธรรมของแต่ละประเทศและกระตุ้นนะครับให้เกิดความสนใจเกี่ยวกับอาหารที่หลายคนยังไม่เคยลิ้มลองครับ
ค่ะนะคะโอ้โหต้องไปลองแล้วล่ะนะคะจริงๆก็ทานวันเว้นวันแหละนะคะเพราะว่ามันอร่อยนะคะคุณผู้ชมคือเขาเรียกว่ามันเป็นภูมิปัญญามาตั้งแต่สมัยรุ่น
ใช่ครับ
บรรพบุรุษของเราแล้วล่ะนะคะที่เขามีการนำข้าวเหนียวเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นข้าวเหนียวมูนเนี่ยเอาไปใส่กับกะทิเล็กน้อยเกิดความมันแล้วก็เอามาทานกับข้าวเหนียวเออเอามาทานกับมะม่วงแล้วก็มีการโรยด้วย
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
ถั่วเหลืองน่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็ทานกับกะทิหัวกะทิเล็กน้อยอุ้ยอร่อยมากๆนะคะต้องขอบคุณนะคะผู้สื่อข่าวแล้วก็ภาพสวยๆเลยนะคะจาก
ครับ
NBT สงขลานั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะก็ ไปซื้อมาทานซะนะคะ
ไปซื้อมาได้ผมเห็นภาพเนี่ยนะครับพี่กุ้งอยากจะไปซื้อมาก